ឥឡូវបងប្អូនមើលដល់ឃើញអូដល់កមើលដែរវ៉ាវគ្រាន់តែកជ្រួចមិនទាន់ដល់ម៉ោងបាញ់ប្រាំនាទីទៀតបាទឥឡូវហ្នឹងគេចាប់ផ្ដើមមកបាញ់ដើបដើបាទចាំតិចទៀតចាំទៅតាមដានបាទ Happy New Year។
ว้าว ทำไมเสียงพลุมันดังแปลกๆนะเหม็นนะ ดังเหมือนตดหมาเลยอ่ะ ทำไมดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะ ประเทศอื่นเขานี่จูดดังระห่ำเลยนะเหม็นนะ โอ้โห อับอายชาวโลกเขาไหมล่ะ ฮะ นี่ ต้องให้เสด็จพ่อนี่ มาดูงานที่ประเทศไทยแล้วนะไอ้บอยนะ โอ้โห จูดพลุดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก จะให้นักท่องเที่ยวที่ไหนอ่ะ เขาเข้าไปดูนะครับ นะ ต้องมาดูงานประเทศไทยแล้วนะเหม็นนะ ไม่ใช่จะให้ไทยไปดูงานที่เขมรแล้วล่ะนะ ไอ้บอยมันพูดนี่มันช่างย้อนแย้งกันเชื่อเหลือเกินนะ บอกว่าไทยนี่อีก สี่ห้า ปีนี่ต้องไปดูงานที่เขมร อ้าว แต่ทำไมปีใหม่เข้าดาวทั้งทีอ่ะ พลุจะจูดให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนคนเขมรดูนี่ แทบจะไม่มีละบอย <laughs> แหมครับ ถึงกันบอกว่า ว้าวเลย แต่พอไปดูพลุทีนี้ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เหมือนตดไก่เลยอ่ะนะ หันมาดูประเทศไทยบ้างนะเหม็นนะ ประเทศไทยนี่เขาติดเบอร์ต้นๆของโลกแล้วนะ ไม่ต้องมาเคลม ไม่ต้องเอาประเทศไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบของเขมรหรอกนะ ประเทศไทยนี่เขาไประดับโลกกันแล้วนะ โอ้โห ไอ้บอยบอกว่า สองสาม ปีนี่ไทยนี่ต้องมาดูงานที่เขมร อ้าว ทีนี้น่ะ ต้องให้เสด็จพ่อของบอยนี่เข้ามาดูงานในประเทศไทยแล้วนะ แต่อุ้ย โทษทีนะ ถ้ามาดูจริงๆนี่ คนไทยเขาคงไม่ต้อนรับหรอก เพราะประเทศเขมรน่ะเขาไม่ให้เข้ามาในแผ่นดินไทยแล้ว <laughs> นี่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 ไอ้บอย ไอ้บอย นี่ เอ็งมาดูนี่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  พลุที่เขาจะจุดให้นักท่องเที่ยวดูมันต้องแบบนี้ นี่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 ขนาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะเมนนะ เขายังตะลึงอ่ะ เขายังว้าว เขายังตกใจเลย โอ้โห ประเทศไทยนี่ มันจัดงานเขาดาวปีใหม่นี่ มันทันสมัยและไประดับโลกมากๆเลยนะ ขนาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ความจริงอ่ะ เขาสามารถเลือกได้เลยนะ เขาจะไม่มาดูที่ไทยก็ได้นะ เขาไปที่ประเทศอื่นๆก็ได้ที่มันอลังการ แต่ประเทศไทยนะครับ ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเมนนะ ดูพลุที่ประเทศไทยนะ ที่เชียงใหม่เอ่ย หัวหินเอ่ยนะ ที่กรุงเทพเอ่ยนะ ทุกพื้นที่นะครับ จัดใหญ่อลังการ ไม่แพ้ที่ไหนในโลกครับนะ ประเทศไทยนี่ดูที่ไอคอนสยามนะเมน ดูดูดู ดูพลุที่เขามาเอามาจูดให้นักท่องเที่ยวดูนะ เขมรอับอายไหมล่ะ ได้ยินข่าวว่านักท่องเที่ยวนี่ ไม่มีใครเข้ามาเที่ยวเลยใช่ไหม <laughs> นี่เขาหันมาเที่ยวที่ประเทศไทยหมดรู้ไหมที่ไอคอนสยามน่ะ ซี เอ็น เอ็น สื่อใหญ่ ระดับประเทศนะระดับโลกนะเขายังมาตั้งบูธที่ไอคอนสยามประเทศไทยเลยนะประเทศเขมรนะปีไหนที่จะเลขชื่อใหญ่แบบนี้ไปตั้งได้ล่ะเออไม่ต้องมาขิงไม่ต้องมาด้อยค่าประเทศไทยหรอกนะไทยนี่เข้าไปไกลแล้วนะครับเข้าไประดับโลกนี่เห็นไหมสื่อใหญ่ระดับสหรัฐนี่เขายังมาตั้งบูธที่ไอคอนสยามเลยเพื่อจะ เผยแพร่ให้กับทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยนี่ ระดับเบอร์ต้นๆของโลก ในงานเคาน์ดาวน์นะครับปีนี้นะครับเขามาตั้งบูธแบบนี้นะครับ ปีหน้านะครับคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่จะแห่กันเข้ามานี่นะเชื่อเลยว่า โรงแรมหรูหราที่ประเทศไทยน่ะคงจะรองรับไม่พอนะ คงจะเปิดโรงแรมเพิ่มแล้วล่ะบอยเอ้ยนะดูประเทศไทยครับโอ้โหมันช่างสวยงามเสียเหลือเกินนะพลุสว่างไสวนะครับนะบวกกับ รูปในหลวงรัชกาลที่สิบนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ้โห เห็นแล้วมันสวยงามซะเหลือเกินนะ ผู้ต่างชาติเข้ามานี่ล่องเรือชมพลุแห่งประเทศไทยดูทุกคนนะนี่แหละครับประเทศที่เขาเจริญนี่แหละครับประเทศที่เขา ทำเพื่อนักท่องเที่ยว ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับนะเขมรอีกร้อยปีเนี่ย จะทันประเทศไทยไหมล่ะนะดูประเทศไทยเขาเอาพลุมาจูดนะบินโดรนอะไรต่างๆนานาโปรโมทประเทศเขานี่ประเทศเขมรได้ทำครึ่งหนึ่งของประเทศไทยไหมล่ะดูพลุที่ประเทศเขมรนี่ นึกว่าเสียงไก่ขันตอนเช้า <laughs> เทพเข้าไปจริงๆแล้วน่าจะไม่ได้หรอกนะไก่ขันเสียงดังกว่าอีกนะดูแล้วนะไก่ขันนี่ยังดังไปหลายกิโลนะพลุเขมรเมื่อกี้นี่น่าจะไปถึง ไม่ได้กิโลเดียวเลยแหละนะทุกคนดูนะโอ้โหนี่แหละครับทุกคนนะประเทศไทยเศรษฐกิจดีนะครับนักท่องเที่ยวแห่หลั่งไหลเข้ามา ก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาใส่ใจนะครับใส่ใจในการพัฒนาประเทศของเขาใส่ใจในการ สร้างสาและพัฒนาดึงดูดวัฒนธรรมให้ไทยเนี่ยโด่งดังไกลระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเขมรนะครับถ้าอยากทันประเทศไทยนะครับก็ต้องพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาการนำเที่ยวอะไรต่างๆนานานะครับนะไม่ใช่มามโนเฟ้อฝันนะครับแย่งเอาวัฒนธรรมไทยนี่ไปเผยแพร่ในประเทศตัวเองนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นักท่องเที่ยวเขารู้นะครับนักท่องเที่ยวเขาได้เห็นเขาก็จะไม่ไปเที่ยวเพราะเขารู้แล้วว่ามันคือวัฒนธรรมของไทยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขมรเคลมอ่ะ ไม่มีวันที่นักท่องเที่ยวเขาจะ เข้าไปเที่ยวเข้าไปชื่นชมนะครับเพราะมันคือของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าผ้าไหมไทยเอ่ยนะครับชุดไทยเอ่ยอะไรต่างๆนานานี่การท่องเที่ยวแบบไทยๆเนี่ยเขาจะไม่ไปเขมรเลย เพราะเขาจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นหลักนะครับเพราะว่าประเทศไทยนี่เขาทำถึงทำใหญ่ทำอลังการนะถึงกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเข้ามานี่โอ้โหตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยครับทุกคนนะที่หลักๆนี่ ล่องเรือนะครับนะชมพลุแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้โห สวยอลังการมากเลยนะครับนะยอมรับเลยครับว่าประเทศไทยนี่เขาทำถึงทำดีนะครับทำสวยนะครับนะจนทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่หลงไหลนะครับแล้วก็เวลาจะถึงงานเข้าดาวหรือว่างานเทศกาลงานประจำปีอะไรต่างๆนานานี่ชาว ต่างชาติเขานี่จะหันมามองไทยเป็นเบอร์ต้นๆของ อาเซียนเราเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเห็นไหมล่ะโอ้โหนะประเทศไทยนะครับขึ้นชื่อลือนามอีกแล้วเหมียนเอ้ยนะเมื่อไหร่เหมียนจะตามทันน่ะแบบนี้นี่ไทยเขาคงไม่ได้ไปดูงานที่เขมรแล้วล่ะ <coughs>